ถ้าเกิดรัฐประหารแล้วจะทำยังไง หลายคนยังไม่มีว่าจะไม่รู้จะทำยังไงเลย บางคนก็พาก็เราก็ต้องไปรวมตัวกันที่โน่นที่นี่บ้าง พี่น้อง มันไม่ได้ผลนะครับถ้ารวมตัวกันอย่างนั้นมีแต่ตายกับตายครับอาวุธเราไม่มีครับก็พอดี มีพี่ๆคนหนึ่งเขามอบเพลงให้ผมนะฮะ เป็นคาถาหัวใจนักรบนะฮะ คาถาหัวใจนักรบ คาถานี้พี่น้องต้องท่องกันไว้นะครับสู้ต้องชนะนะครับไม่ใช่สู้แล้วตายไม่เอาครับ สู้ตายมันใช้ไม่ได้นะครับ ในยุคนี้นะฮะสู้เราต้องเห็นชัยชนะ ชัยชนะเสร็จแล้วเราจะต้องไปยังไงนะครับเราจะต้องบริหารต่อนะครับการต่อสู้ทุกวันนี้ มันต่อสู้ด้วยกัน3อย่างพี่น้อง ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยนะครับการต่อสู้ทางชนชั้นน่ะสู้3อย่างแค่นั้นเองคือต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ เสร็จแล้วเอามาบริหารจัดการ ข้อที่2เอามาบริหารจัดการข้อที่3เอามาแจกประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยสู้แล้วต้องได้มีส่วนร่วมด้วย ไม่ใช่สู้กันไปสู้ไปสู้ตายสู้เสร็จแล้วพวกมันเอาบริหารเองเอาไปเองหมดเลยไม่ไหวนะ ต้องสู้เสร็จโดยเฉพาะทรัพย์แผ่นดินสินในน้ำโดยเฉพาะทรัพย์ของชาติเนี่ย สู้เสร็จแล้วต้องเอามาบริหารจัดการให้ประชาชนบริหารจัดการเสร็จแล้วก็ต้องมาแจกประชาชนอันนี้มันการต่อสู้มันเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ไม่ได้สู้เพื่ออะไรหรอกไม่ใช่สู้เพื่อคนโน้นคนนี้สู้เอาสมบัติกันทั้งนั้นพี่น้อง เพื่อเอามาบริหารจัดการมาแบ่งกันแต่สำหรับศักดินาเขาก็แบ่งของเขาเขาไม่ได้แบ่งประชาชน ถ้าประชาชนสู้เนี่ย สู้เสร็จแล้วเอามาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์มาบริหารจัดการแล้วมาแจกประชาชนอันนี้คือ สิ่งที่ถูกต้องนะครับผมมีเพลงคาถาหัวใจนักรบครับสำหรับคนที่ เข้มแข็งชอบบู๊นะครับต้องท่องไว้เลยว่าสู้แล้วต้องชนะนะฮะอย่าไปสู้แล้วตายนะฮะ ก็ต้องรวมตัวกันไว้นะฮะ เอามาฟังเพลงคาถาหัวใจนักรบ เอ็งมาข้าก็หมด เอ็งหยุดข้าก็แย่ เอ็งแย่ข้าก็ตีเอ็งหนีข้าก็ตามเอ็งมาข้าก็หมด เอ็งหยุดข้าก็แย่เอ็งแย่ข้าก็ตีเอ็งหนีข้าก็ตาม เอ้าหัวใจนักรบจรยุทธ์ที่ฆ่าศัตรู ฝึกฝนเรียนรู้ปฏิบัติตามขั้นตอนมียุทธวิธีมีจังหวะก้าวมั่นคงแน่นอนผู้รู้เตือนสอนนักรบจำไว้ให้ดี ยุทธวิธีที่สำคัญรับยันรุก เรียนให้สนุก ปลุกใจอาราเริงเปรมปรี สัตว์อดทนมีจังหวะก้าวอย่าด่วนเร็วรีเพราะขั้นตอนนี้ชี้ขาดชัยเราต้องวางแผน เอ้ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งและชนะร้อยครั้งอยากให้ถึงฝั่งต้องมีจะตั้งอำพรางแก่นแค้นซุกซ่อนยาวนานสะสมกำลังอารวมเพื่อนแน่นแค้นรอคอยโอกาสทวงแค้น รอเมื่อไรลุกขึ้นสู้ เอ้าแสวงจุดรวมสงวนจุดต่างและไม่ดื้อไม่ดึง รวมศูนย์เป็นหนึ่ง คือการนำแบบรวมหมู่นักรบประชาชนอ่อมน้อมถ่อมตนอาแยกมิตรแยกศัตรูสำนึกเรียนรู้สงครามชนชั้นพร้อมกันนำไปเอ้าเองมาข้ากบฏ เองหยุดข้าก็แยกเองแยกข้าก็ตีเองหนีข้าก็ตามเอ้าเองมาข้ากบฏ เองหยุดข้าก็แยกเองแยกข้าก็ตีเองหนีข้าก็ตาม เอ้าเองมาข้าก็หมดเองหยุดข้าก็แยก เองแยกข้าก็หนีเองหนีข้าก็ตามเอ้าเองมาข้าก็หมด เองหยุดข้าก็แยกเองแยกข้าก็หนีเองหนีข้าก็ตาม เอ้าหัวใจนักรบจรยุทธ์ที่ฆ่าศัตรูฝึกฝนเรียนรู้ปฏิบัติตามขั้นตอนมียุทธวิธีมีจังหวะก้าวมั่นคงแน่นอนผู้รู้เตือนสอนนักรบจำไว้ให้ดี เอ้ายุทธวิธีที่สำคัญรับยันรุก เรียนให้สนุกปลุกใจร่าเริง สู้สัตว์อดทนมีจังหวะก้าวอย่าด่วนเร็วรีเพราะขั้นตอนนี้ชี้ขาดชัยเราต้องวางแผน เอ้ารู้เขารู้เราเอ้ารบร้อยครั้งและชนะร้อยครั้งอยากให้ถึงฝั่งต้องมีจะตั้งอำพรางแก่นแค้นซุกซ่อนยาวนานสะสมกำลังอารมณ์เพื่อนแน่นแค้นรอคอยโอกาสทวงแค้น รอเมื่อไรลุกขึ้นสู้ เอ้าแสวงจุดรวมสงวนกต่างและไม่ดื้อไม่ดึง รวมศูนย์เป็นหนึ่งคือการนำแบบรวมหมู่นักรบประชาชนอ่อนน้อมถ่อมตนแยกมิตรแยกศัตรูสำนึกเรียนรู้สงครามชนชั้นพร้อมกันนำชัยเอ้าเองมาข้าก็หมด เองหยุดข้าก็แย่ เองแย่ข้าก็ตีเองหนีข้าก็ตามเอ้าเองมาข้าก็หมด เองหยุดข้าก็แย่เองแย่ข้าก็ตีเองหนีข้าก็ตาม ครับ คาถาหัวใจนักรบนะฮะ สำหรับนักรบที่ชอบบู๊นะฮะก็ต้องท่องไว้สู้ต้องชนะไม่ใช่สู้แล้วตายนะครับไม่เอาบ้าบินไม่เอา เองมาข้าก็มุดเองหยุดข้าก็แย่เองแย่ข้าก็ตีเองหนีข้าก็ตามอันนี้ต้องท่องไว้เลยครับเพราะว่าต้องรักษาชีวิตเพราะชีวิตพี่น้องเราไม่สามารถที่จะสูญเสียได้อีกแล้วนะครับโดยเฉพาะ ในสงครามครั้งอันที่จะเกิดข้างหน้านี้นะครับมันเหมือนกันโดนรัฐประหารไกลๆไปแล้วนะครับบ้านนี้เมืองนี้บ้านเราเมืองเราเนี่ย เหมือนโดนรัฐประหารไกลๆไปแล้ว เพราะองค์กรพวกทาสศักดินา นะต่างๆเนี่ย เขาเคลื่อนโดยทุกองคาพยพไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระต่างๆล้วนเป็นของเขาหมดเขาไม่ทำอะครับงอมืองอเท้าอ้างโน่นอ้างนี่ก็เดี๋ยวข้างหน้าก็ปปช.ก็เดี๋ยวก็ ตลกรอทนก็รออยู่นะฮะเดี๋ยวอะไร